ถั่วลันเตาออกฟักเยอะมาก พี่น้องจ๋าดูดูดกมากเลย ฟักก็ใหญ่ด้วยจ้า ดูค่ะ มา มาเก็บถั่วลันเตากับป้า kwang เลยวันนี้ รอบนี้จะเป็นรอบที่สองนะคะ รอบนี้ก็ดกเหมือนกันแต่ยังไม่ดกเต็มที่ โอ้โห ข้างล่างนี่เป็นพวงเลย มันเลี่ยดินพี่น้องต้องยกขึ้นมา ป๊าด นี่ขนาดกินดอกกินยอดไปตั้งเยอะนะคะ มันยังติดฟัก ดู ดูความใหญ่ของมันพี่น้อง เกือบสองนิ้วของป้า kwang นะคะเนี่ย โอ้โห กรอบมาก นี่ กรอบสดๆในสวน ฟักเล็กๆก็ยังทยอยมาเยอะแยะเลย กินได้หลายรอบเลยละจ้า เนี่ยดอกกำลังติดเต็มเลยค่ะ แต่เวลาเด็ดเนี่ยมันจะเหนียวเด้อพี่น้อง ถ้าเด็ดไม่ดีกิ่งมันก็จะหักตามมือไป สงสัยต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ มันจะง่ายกว่าเนาะ มันเหนียวเหนียวน่ะ นี่แบบนี้เลย สะใจไวดีแป๊บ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  กิ่งก็ไม่หักด้วย กิ่งมันหักง่ายด้วยค่ะ ต้นถั่วลันเตานี่โอ้โห สูงมากเลย ป้า kwang นี่นั่งนะ ปิดมิดเลยนะคะน่ะ มันสูงน่ะ โอ้โห เป็นพวงเลยดูสิ ดูดูดูสะออน เก็บรอบนี้ป้า kwang ก็จะไปทำพอกินนะคะ จะไม่เก็บไปหมดเกลี้ยงหรอกค่ะ และเดี๋ยวแม่ย่าเขาจะมาเก็บอีกรอบนึง เอาจงไว้ให้แม่ย่าด้วย แม่ย่าชอบกินมากเลยถั่วลันเตาเนี่ย ป้า kwang ก็จะไปพัดใส่กุ้งเนาะ แล้วก็กินสดสด กินสดสดก็อร่อยเด้อพี่น้องถั่วลันเตาเนี่ย กรอบแล้วก็หวาน แช่ตู้เย็นเย็นๆนะ โอ้โห กินกับส้มตำกินกับอะไรก็อร่อย เลิศ ดูดูความสูงของมัน ถ้าไปซื้อตลาดก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง ปลูกกินเองนี่ลดค่าใช้จ่ายเรื่องของผักนะคะ ลดค่าใช้จ่ายได้ สามถึงหก เดือนเลยล่ะพี่น้องจ๋า ช่วงหน้าซัมเมอร์แบบเนี้ย ป้า kwang ไม่ค่อยได้ซื้อผักนะคะ ซื้อบ้างเหมือนกัน แต่เป็นบางชนิดอย่างพวกกระเทียมหัวอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นผักแบบนี้ปลูกในสวน แล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลง อืม กรอบฟินอร่อยค่ะ สดๆ นี่ เก็บผักในสวนนี่มันฟินสุดๆเลยพี่น้องจ๋า มันความรู้สึกที่มันแบบมันภูมิใจแล้วก็มีความสุขเนาะ ชนบทชานเมืองของสวีเดนจ้า นี่ได้กะละมังครึ่งกะละมัง นี่ นี่ก็ได้เวลาสองเวลาเลยนะคะเนี่ย และเดี๋ยวก็มาเก็บเรื่อยๆ ทยอยกิน แล้วก็แบ่งแม่ย่าแบ่งเพื่อนฝรั่งด้วย เผื่อใครอยากกินเขาก็มาขอเอา ช่วงนี้ฝนตกดีมาก มันจะออกฟักเยอะมากเลย ดูดูใหญ่จริงๆปลูกง่ายมากนะคะ ถั่วลันเตาเนี่ย ปลูกแล้วก็ทิ้งไปเลย รดน้ำสม่ำเสมอแค่นั้นเอง แล้วก็อ้อ พรวนดินแล้วก็ถอนหญ้านะคะ ปลูกผักของป้ากวางนี่ดูแลอย่างดี มันก็เลยได้ผลผลิตดีจ้า